สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นการมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาที่ทุกคนเป็นนะคะ ปัญหานั่นก็คือ สายตาทุกคนต้องเป็น อย่าเชื่อว่าทุกคนต้องเป็น แต่จะมาแชร์ปัญหาของตัวเองนะคะ ก็คือว่า ปัญหาเนี่ยมันมีตั้งแต่ตื่นนอน ยันยาหลับเลยเชื่อไหมคือยันเข้านอนตั้งแต่ตื่นตั้งแต่เช้าพูดง่ายๆคือตั้งแต่เช้ายันมืดอะเวียน ตามอยู่อย่างเงี้ยก็คือ ตื่นมาปุ๊บจับโทรศัพท์ก่อนอันดับแรกแล้วสิ่งที่เห็นก็คือ การมองไม่เห็น <laughs> สิ่งที่เห็นคือการมองไม่เห็นงงไหมคะไม่ต้องงงนะคือเพราะว่าจับโทรศัพท์ถึงต้องรีบปรับอะค่ะปรับแสงคือหรี่แสงให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะมองโทรศัพท์ของเราเพื่อนๆเคยเป็นไหมถ้าปัญหานี้ยังไม่เคยเป็นถือว่าโชคดีมากแล้วก็ระหว่างวันเราใช้หน้าจอคอมเยอะมากแล้วก็เกี่ยวกับเอกสารงานเอกสารทั้งหลายเนี่ยเราต้องตรวจหมดเลยแล้วมีอยู่วันหนึ่งยาต้องไปวางบิลลูกค้าปัญหานี้รู้สึกว่าเหมือนจะร้องไห้อะเดินออกไปข้างนอกเอาบิลไปวางลูกค้าอยู่ไม่ไกลกันเราก็เอาบิลไปวางพอเดินออกไปเอามือปิดตาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหลือลูกตาแบบนิดเดียวแบบเดินไปแล้วก็รีบรีบเดินกลับมาแบบน้ำตาไหลติ๊ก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 คือน้ำตาไหลเลยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยอาการของเราคือมันหนักแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอาการเนี้ยคืออาการของอาการแพ้แสงคือสายตาเราปรับแสงไม่ทัน ก็มีความเสี่ยงที่สามารถตาบอดได้เลยนะคะเพราะว่าปรับแสงไม่ทันแล้วก็การรับแสงของเราอะค่ะมีปัญหา แล้วก็ระหว่างวันที่เรานั่งอยู่หน้าจอคอม อาการที่จะเป็นเนี่ยก็คือรู้สึกในตาแห้งเรารู้สึกว่าเราหลับตาค่ะแล้วตาเราจะฝืดๆอะคือสักพักหนึ่งตามันจะแดงๆฝืดๆเคืองๆก็พยายามแบบเหมือนแบบหาเอาก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้น้ำตาเราไหลอะน้ำตาในตามันน้อยเหมือนเราใช้สายตามากเกินไปใช้ดวงตามากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะปัญหานี้คือแบบเรารู้สึกว่าแล้วก็กลับบ้าน ขับรถเนี่ย ถือว่ามันเป็นอันตรายมากเลยนะคือเราจะมอง ไม่เห็นความชัดเจนนึกออกไหมคะ คันนู้นอยู่ไกลกับเรามากไหมเราจะข้ามยูเทิร์นเนี่ยเราจะต้องกะ มาไวไหม <laughs> อะไรประมาณนี้เคยเป็นไหมคะแล้วก็ไฟเนี่ยจะรวมกันคือมองเห็นนะคะไฟแดงไฟเขียวเรามองเห็นแต่เราจะมองเห็นความไม่ชัดเจนก็คืออาจจะแบบลางๆตัวหนังสือวินาทีของไฟแดงไม่ต้องพูดถึง คือไฟเขียวไปไม่ต้องว่ากี่นาทีไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะเราจะมองไม่ชัดนอกจากจะแบบหยีตามากๆหรือแบบ ใกล้ๆอะไรเงี้ยเราจะมองเห็นก็ถือว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงนะคะแล้วก็มีเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมีอะไรมาบำรุงสายตาแล้วอย่างอื่นเราทานอาหารเสริมนู่นนี่นั่นผมดูแลทุกอย่างดูแลยกเว้นดวงตาเราไม่เคยซื้อผลิตภัณฑ์ที่บำรุงดวงตาเลยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องบำรุงและทีนี้ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนึง ซึ่งก็ทานมาสักระยะหนึ่งก็โอเคถามว่าดีไหมแต่คือดีค่ะแต่ราคาก็สูงแล้วอ่านส่วนผสมเนี่ยก็คือมันเป็นแบบ 0.00 นึกออกไหมคือจะใส่มาทำอะไร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าโอเคนะคือดีจริงแต่ราคาสูงรู้สึกมันไม่ค่อยคุ้มกันแล้วก็ไปเจอตัวหนึ่งยาย่าบริงตัวนี้ค่ะตัวนี้เลยหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นกระปุกอย่างนี้เป็นแคปซูลคือตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของพวกเกี่ยวกับตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยราสเบอร์รี่อะเซโรล่าเชอร์รี่ ลิปตัว rosehip อะไรต่างๆเนี่ยก็คือตัวลูทีนตัวอะไรส่วนผสมที่เกี่ยวกับการบำรุงสายตาโดยตรงนะคะก็รู้สึกว่าโอเคคนที่ทำงานออฟฟิศคนที่ใช้สายตามากๆคนที่ขับรถแบบเรือนรางคนที่แบบแพ้แสงไม่ค่อยออกไปเจอแสงหรือสายตาปรับไม่ค่อยได้ในตาแห้งประมาณนี้ค่ะอยู่กับหน้าจอคอมนานๆใครที่เป็นปัญหานี้นะคะ หาซื้อเลยหาซื้อเลยเดี๋ยวยาจะลองทิ้งลิงก์ด้านล่างเอาไว้ให้ก็ได้ค่ะตัวนี้ดีมากคุ้มกับเขาเรียกว่าคุณภาพคุ้มกับราคาที่เราได้รับรู้สึกว่ามันโอเคมันคืออาการที่ตื่นขึ้นมาแล้วเราดูโทรศัพท์เราดูไม่เห็นอะคือแบบต้องหรี่แสงไม่เป็นแล้วค่ะตอนนี้มองเห็นจริงๆคือเดินออกข้างนอกนี่คือแบบไม่ต้องเอามือปิดตาแล้วคืออาการนี้หายแบบหายไปเลยแต่เหมือนกับอาการของการมองภาพให้เหมือนตัวหนังสือเล็กๆไกลๆเรามองไม่เห็นอันนั้นคือแบบโอเคมันคงจะเกี่ยวกับสายตาเราอะไรประมาณนั้นแต่อาการที่แบบแพ้แสงอาการที่แบบน้ำในตาแห้งอะไรนะคะตัวนี้เลย
ยาขอยืนยันนะคะว่าตัวยาย่าบริ้งทำให้สายตาของยาดีขึ้นจริงๆค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย